ขั้นตอนแรกคือตัดก้นขวดแล้วก็เอาไปล่างครับหลังจากล่างเสร็จแล้วก็ตัดขวดให้เป็นเส้นดึงครับคือสาวหลอกสมัยอีพ่ออีแม่ตะกี้ล่ะครับพอเป็นเส้นแล้วเขาก็ต้องไปเขาแบบครับถ้าเขาต้องการให้มันตรงเขาก็ต้องมีแนวบังคับมัน
อ๋อ เป็นเส้น อืม ครับ
หลังจากดึงแบบเต็มแล้วก็เอามาต้มนี่ครับ
ต้มนี่โดนไหมเนี่ยพ่อ
อันขน้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ก็หานาทีครับ
ต้มแล้วนะครับหาหน้าที่ค่อนข้างที่จะเรียบแล้วก็ตรง
เอามาพึ่งไว้ให้เหล็กเย็นพอเหล็กเย็นปั๊บ
ครับ อืม
เขาจังไปตัด
คัตเตอร์กรีดเลย
ครับแล้วก็ใส่หนังยางนี่นะฮัด
ต้องตัดอีกกันป่ะครับเนี่ย
ตัดตัดทั้งสองด้านครับมัดหนึ่งจะมีอยู่ยี่สิบเซนครับหนึ่งด้ามมันจะมีมีอยู่ยี่สิบมัด
ครับ
รวมแล้วก็สี่ร้อยเซนแล้วก็ทักลายแหงงูมันนะครับ
ตาม
บ้านเฮาเนี่ยเอิ้นทักเปีย
อันนี้อันนี้นะว่าครับเข้ามาทักไล่หางูเนี่ย
ครับนี่แหละคือตัวนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ย บัดนี้เฮาก็มาครับบัดนี้มาจัดเรียงหัวให้มันเสมอกันแล้วก็มานับหนึ่งสองสามสี่ห้าสกรูดำเป็นตัวหลักยึด
ครับ
แกะหนังยางออกเอาหนังยางออกหมดแล้วมันก็ต้องใส่ลวดครับความยาวก็ประมาณหนึ่งว่าครับแล้วมาหักเครื่อง แล้วก็รั่วมา
พอเขากำเมืองเนาะครับเนาะเขาจะเห็นว่าไอเนี่ยเริ่มเป็น
ได้เป็นรูปเป็นร่าง
บานออกมาแล้ว
ครับเบิ่งได้มันมันสิค่อยบานให้เบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยบานออกแล้วนี่
ครับมันบานออกแล้วครับ
อ๋อ อืมเอามาเดี๋ยวใส่ครอบ
ใส่ขวบครับ
อ่า
กวาดนี่กวาดได้ ได้หลายกว่าทางมะพร้าวครับทางมะพร้าวก็สิได้จังซี่เห็นบ่ครับ
ครับ
จังซี่ แต่ตัวนี้ มันสิไปทางนี้ได้ครับ
ว่าหักกันเนาะพ่อ
หาบ่กัน หา
<laughs> ว่า จักบาท
หนึ่งด้ามนี้ ร้อยบาทครับ